กราบสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRV Channel และรีวิวกันในเกม Seven Knights Rebirth นั่นเองครับผมและสำหรับในคลิปนี้ครับผมจะเป็นคลิปที่เราจะพามาแชร์เทคนิคนะครับหรือว่าวิธีการลงไอ้เจ้าไฮด้าเนี่ยชั้น เก้า นั่นเองนะครับถามว่าทำไมถึงไม่ สิบ ก็นั่นน่ะสินะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่วันนี้เราจะมาแชร์ชั้น เก้า นั่นเองนะครับผมว่าชั้น เก้า เนี่ยเราใช้การปล่อยบอร์ดยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาสถิติให้ดูก่อนนั่นเองนะครับผมปะ เราลงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม รอบนะครับ แพ้ สาม รอบเท่ากับอัตราชนะเราเนี่ยจะอยู่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกบวกๆนั่นเองนะครับ ตกเฉลี่ยรอบละ หนึ่งจุดสี่แปด วินาทีในมุมมองของผมนี่ถือว่าโอเคมากๆนั่นเองนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าไฮด้านั่นเองนะครับผมป้าเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับว่า mechanic ของไอ้เจ้าไฮด้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ไฮด้าเนี่ยมันจะมี สาม หัวนะครับอย่างที่หลาย ๆ คนรู้กันนะครับเราจะต้องตีหัวตรงกลางตัวเดียวเท่านั้นนะครับเราถึงจะมี damage นะครับง่าย ๆ เลยนะครับเราต้องใช้อสุราเพื่อล็อกหัวเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังกันอีกทีนั่นเองนะครับส่วนไอ้เจ้าไฮด้าเนี่ยมันจะมีแน่นอนครับมีอัมพาตนะครับผมมีลดพลังป้องกันนะครับผมแล้วก็มีติดพิษนะครับหลักๆแล้วจะเป็น สาม สถานะนั่นเองนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าไฮด้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายกันว่าวันนี้เราใช้ตัวอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ของประมาณไหนสำหรับตัวละครผมนะครับสำหรับทีมผมที่ผมใช้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลซะเหลือเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึงสามเท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งได้ที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive ได้เลย และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดกับความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop ได้เลยนะจ๊ะ นี่เลยนะครับผมสำหรับทีมที่ผมใช้เนี่ยหลักๆนะครับตัว damage คือปาสคาวแน่นอนอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปาสคาวเป็นตัว damage หลัก ซึ่งถ้าใครไม่มีผมแนะนำให้เอาตัวไปผสมหาปาสคาวให้ไวที่สุด เพราะว่ามันคุ้มมากๆนะครับผมไม่แนะนำให้ปั้นยูรินะ เพราะว่าถ้าในมุมมองผมรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเสียดายของนะครับปั้นปาสคาวไปเลยดีกว่านะครับยาวเลยทีเดียวนะครับเอาตัวที่แบบว่าพื้นหลังส้มตัวหายากไปผสมผสมผมว่าหลายๆคนน่าจะมีนั่นเองนะครับตัวที่สองครับเราใช้เป็นวิกตอเรียเพื่อที่จะกัน อัมพาตนั่นเองครับ basic อยู่แล้วนะครับลูซี่ครับผมเอามาเพื่อการติดพิษนะครับ basic ทั่วไปนะครับอซูรานะครับผมเอามาใช้ skill นี้ในการปักหัวเพื่อที่จะตีไฮด้าตัวตรงกลางนะครับแต่อซูราเนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นก็ได้ถ้าเราสามารถทำปัสคาว จุดอ่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับอันนั้นเราไม่จำเป็นแต่กว่าจะถึงตรงนั้นนะครับปัสคาวเราจะต้องผมว่าน่าจะประมาณ ซี หก หรือว่า มันทำค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใช้อสุราไปไม่ได้แย่นั่นเองครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเราจะใช้เป็นอีวานนั่นเองอีวานนี่ผมบอกเลยนะตอนแรกนะครับผมใช้เป็น S และลาเชลผมบอกตรงๆว่าผมยืนไม่ไหวนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการที่เราจะใช้ลาเชลหรือว่า S เนี่ยเราต้องยิงสองทีให้ตายให้ได้แต่ถ้าเลยกว่านั้นอ่ะจะไม่ทันแล้วแต่ถ้าเราใช้อีวานนะครับเราสามารถมาเพิ่มเกราะนะครับผมให้กับตัวในทีมของเราได้ทำให้ถึกขึ้นและจะทำให้นะครับปัสคาวเรายิงได้ถึงสามทีพูดง่ายๆว่าโอกาสที่จะชนะเนี่ยเยอะกว่านั่นเองนะครับเราเลยเลือกเป็นอีวานนั่นเองและที่สำคัญนะครับมันเพิ่มพลังป้องกันให้กับพันธมิตรทั้งหมดด้วยแล้วก็เพิ่มเกราะด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับทีมที่เราใช้นะครับผมสำหรับไฮด้าชั้นเก้านั่นเองเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูว่าตัวไหนใช้ของอะไรบ้างแล้วเน้นอะไรนะครับสำหรับสำหรับทีมผมนะแต่ละคนผมบอกไว้ก่อนว่าจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้แล้วแต่การหาของได้หรือว่าแล้วแต่ว่าเราบิวทีมมาประมาณไหนนั่นเองนะครับสำหรับปาสคาวเนี่ยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเราเจาะสี่รูแต่เราใส่ของเป็นของไฮดราหมดเลยนะครับบอกได้คำเดียวว่าเซตนี้คือน่าจะเป็นเซตที่แรงที่สุดแล้วนะครับจะใส่เป็นเซตบอสนะครับผมเน้นไปที่อัตราคิครับทำยังไงก็ได้ให้มันถ้าสมมติเราไม่มีสัตว์เลี้ยงนะมันจะต้องอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะยิงติดคิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า skill เดี่ยวเนี่ยปรับใช้อัตรา critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเราหาอัตราคีเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ผมทำไมถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเหตุผลง่ายๆเพราะว่าผมมีน้องลีน่านั่นเองอันนี้ถือว่าเลยนะลีน่าของเราเนี่ยเพิ่มอัตราคีถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆเราสามารถหาเพียงแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แล้วแต่ไม่เป็นไรเลยไปหน่อยเพราะว่าของเราหาได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับปัสคาวประมาณนี้เลยส่วนถ้าเราทำคีได้แล้วเนี่ยอีกด้านหนึ่งเนี่ยจริงๆผมแนะนำเป็นอัตราจุดอ่อนก็ได้หรือจะเป็นความเสียหายคลิก็ได้แต่พอดีเซตผมเซตนี้ตอนที่ผมทำเนี่ยมันได้ความเสียหายคลิด้วยแล้วมันได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมีจุดอ่อน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเซตนี้ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็เลยใช้เป็นเซตจุดอ่อนกับเซตอัตราคลินั่นเองนะครับส่วนตรงนี้ผมแนะนำเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าจะเป็นพลังโจมตีแต่แนะนำพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์น่าจะแรงกว่าหาออฟลองสวยๆเนี่ยของผมคือไม่สวยนะออฟลองผมไม่ค่อยสวยนะครับเห็นปะเพิ่ม damage ค่อนข้างน้อยนะครับแต่อันนี้คือบอกตรงว่าเราเพิ่งปล่อยให้ได้แค่วันเดียวเราหาทรัพยากรมาได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับปัดคาเรา ซี หนึ่ง ด้วยนะแต่จริงๆผมว่าถ้า ซี ศูนย์ ก็น่าจะผ่านนะครับเพราะว่า ซี หนึ่ง กับ ซี ศูนย์ เนี่ยไม่ค่อยได้ต่างอะไรกันเยอะนั่นเองนะครับสำหรับปัสคาว ต่อไปครับวิกตอเรียเนี่ย basic ทั่วไปเลยของผมบิวแบบเอาพูดตรงแล้วผมโง่ๆขอแค่มันยืนให้มันถึกๆนะครับอันนี้สำหรับใครที่ไม่ผ่านอ่ะสามารถเจาะเพิ่มอีกรูได้นะครับแล้วก็ใส่เป็นเซตบล็อกก็ได้นะครับอันนี้คือผมใส่ไปก่อนเพื่อให้วิกตอเรียยืนแค่ถึกเพื่อป้องกันอัมพาตเฉยๆนะครับผมใส่เป็นเซตบล็อกนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยส่วนตัวต่อไปครับลูซี่เนี่ยเราเจาะสี่รูแล้วนะครับเราเพิ่มเป็นพลังป้องกันแต่สังเกตดีๆของผมแค่ห้าดาวเท่านั้นนะครับเจาะครบแล้วนะครับเอามาจริงๆเอามาแค่ยืนติดพิษนะครับแต่เราเน้นเป็นเซตป้องกันเหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่านะครับผมมันจะสามารถฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันผู้ไล่ทำให้น้องลูซี่เราเนี่ยจะฮิวแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับน้องลูซี่นะครับใส่เป็นเซตป้องกันนะครับทุกอันจะเพิ่มเป็นพลังป้องกันทั้งหมดแต่ผมหาของได้มาประมาณนี้นะครับก็เลยใส่ให้ลูซี่เขาเพื่อฮิวแรงนั่นเองนะครับแล้วก็ถึกด้วยแล้วฮิวแรงประมาณนี้เลยตัวต่อไปครับอสุลาอสุลาเนี่ยง่ายๆเลยนะครับผม basic ทั่วไปคือเราจะต้องทำโจมตีจุดอ่อนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตอนนี้เห็นป่ะเรา สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่นะครับ passive ของน้องเขาเนี่ยเพิ่มอัตราจุดอ่อนนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าตอนนี้จุดอ่อนเราเกินแล้วเท่ากับว่าไม่ว่าเราจะใช้ skill ตรงเนี้ยนะครับสักกี่ทีก็จะปักหัวตรงกลางนั่นเองนะครับใส่เหมือนกับเซตวิกตอเรียเลยครับผมผมจะใส่เป็นเซตบล็อกนะครับผมแล้วก็จะเน้นเป็นให้ยืนถึกแต่ผมตอนที่ผมทำอ่ะผมหาของได้แบบเน่ามากจริงสังเกตดีๆทีมผมคือกระหลัวปัวมากๆนะครับผมสำหรับทีมที่ผมใช้เนี่ยของยังไม่เสร็จเลยแต่มันลงแบบอัตราชนะค่อนข้างเยอะอันนี้คือ test นะแล้วสุดท้ายมันผ่านจริงๆเราสามารถบิวได้เยอะกว่านี้นะครับถ้าเจาะสี่รูแล้วเนี่ยผมบอกได้คำเดียวเผลอๆนะน้องเขาเนี่ยอาจจะสามารถเปลี่ยนเป็นเซตพลังโจมตีเวทก็ได้เหตุผลเพราะว่ามันจะทำให้โล่ของทั้งทีมเนี่ยถึกขึ้นทั้งทีมเลยถ้าเจาะสี่ชิ้นเนี่ยยืนได้นะครับเซตของน้องอสุรานะครับที่ผมจะใช้เนี่ยผมน่าจะปลายทางนะถ้าสมมติไม่มีการเปลี่ยนนะที่ผมคิดไว้ก็คือจะเป็นเซตบล็อกนะครับ ออฟลองเนี่ยจะเป็นพลังโจมตีนะครับเหตุผลเพราะว่าเราจะได้มาใส่เกราะให้ทั้งทีมเนี่ยถึกขึ้นนะครับผมว่าการได้บล็อกบล็อกเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันน่าจะถึกประมาณหนึ่งแล้วนะครับเราจะใส่เป็นเซตพลังโจมตีแต่ถ้าสมมติว่าน้องยืนไม่ไหวจริงๆนะครับเสื้อเนี่ยใส่เป็นอัตราบล็อกก็ได้นะครับเป็นทำบล็อกให้มันร้อยก็ได้นะครับแล้วก็อาวุธเนี่ยมันเน้นเป็นพลังโจมตีแทนแต่ตอนนี้ผมยังทำไม่เสร็จนั่นเองนะครับแต่ก็ให้ดูว่าเฮ้ยขนาดของยังทำไม่เสร็จแค่เพียงห้าดาวเนี่ยเราก็สามารถ auto วัวเก้าได้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับอสุรานั่นเองนะครับตัวต่อไปอีวานนะครับเป็นตัวที่ผมอยากทำมากๆแต่ก็งงเหมือนกันทำไมผมถึงไม่ทำสักทีนะครับอีวานเนี่ย basic ทั่วไปเลยนะครับผมเราจะ เพิ่มพลังป้องกันนะครับใส่เป็นเซตป้องกันนะครับแล้วก็ออฟลองเนี่ยเป็นพลังป้องกันเหตุผลง่ายๆครับเพราะว่า skill มอบโล่ให้กับทีมเนี่ยได้รับโล่ป้องกันเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันของผู้ร่ายนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการบล็อกด้วยสำหรับพันธมิตรทั้งหมดทำให้ทั้งทีมเนี่ยถึกขึ้นเยอะมากๆนั่นเองนะครับบอกเลยว่าการมีอีวานเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันแบกแทบจะทุกที่เลยนะนะครับสำหรับใครทำได้ผมแนะนำให้ทำเลยนะครับแนะนำเจาะสี่รูด้วยแต่จริงๆแล้วใครที่ดูช่องผมตลอดจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยมีทรัพยากรเนี่ยค่อนข้างเยอะผมพาไปดู นะครับนี่เลยเห็นไหมหกดาวของผมเนี่ยมีจริงๆมันมีเจาะรูอีกเยอะนะครับแล้วก็ตัวที่แบบสามารถทำหกดาวมาเจาะรูได้เยอะแต่ เอาพูดตรงว่าผมค่อนข้างที่จะโรคจิตนะครับอยากเล่นแบบใน stream ให้มันดูแบบลำบากลำบนหน่อยๆอยากให้รู้ว่าเอ้ยของประมาณนี้เราก็สามารถผ่านมันได้นะนะครับอีวานเนี่ยจริงๆถ้าเจาะสี่รูผมบอกเลยนะยืนสบายกว่านี้และเผลอๆอัตราชนะอาจจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำถ้าเราเจาะรูนะครับโคตรดีสำหรับน้องอีวานทำได้นั่นเองครับ มาต่อไปเราเรารู้ mechanic และของที่เราเน้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการจัดเซต skill กันครับการลำดับ skill ของผมนะครับง่ายๆเลยเราต้องเปิดด้วยอสุราท่าล่างเหตุผลเพราะว่าเราจะให้ปักหัวไฮด้าตัวตรงกลางนั่นเองครับต่อไปครับผมเราจะไปยิงของปาสคาลเลยนะครับเพื่อให้มันแรงๆนะครับแล้วตอนนี้ตัวเราจะเริ่ม low แล้วเราเลยเริ่มเพิ่มเกราะให้กับอีวานนั่นเองนะครับแล้วก็มาโยก skill นี้นะครับเป็น skill สี่เห็นปะแล้วเราก็ขึ้นยิง skill สองต่อเพราะว่ามันจะไป buff สองต่อนั่นเองครับ skill ต่อไปที่ใช้เนี่ยผมจะใช้ heal เลยนะครับแล้วก็เพิ่มเกราะแล้วก็ล้างแต่จริงๆไม่น่าจะถึงหรอกครับผมประมาณนี้สำหรับที่ผมใช้สามารถ cap ไปแล้วก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับ skill การ auto นั่นเองไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเวลาเราลงจริงๆเนี่ยมันประมาณไหนบ้างนะครับไปลุยจริงๆแล้วนะครับผมการทำทีมเนี่ย ถ้าใครที่ดูผมตลอดนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าผมเนี่ยค่อนข้างอินดี้แล้วก็ไม่ค่อยได้จะดูคำตามใครนักใส่ตัวมั่วๆแล้วก็มายิงผมเคยใส่ทั้ง S ไปแล้วใส่ทั้งลาเชลไปแล้ว damage ไม่พอยิงสองทีไม่ตายเราก็เลยต้องมาเป็นโยกอีวานแล้วก็ยิงไปสามทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูปังและนี้คือไม่ติดจุดอ่อนด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสังเกตดีๆว่าทีมเราเนี่ยค่อนข้างถึกเราสามารถอัปเดตผมว่าเดี๋ยวเราจะไปไฮด้าสิบได้ถ้าเราเจาะสี่รูทุกตัวนั่นเองครับต่อไปเราเพิ่มเกาะของอีวานนะครับเห็นปะทั้งทีมจะเกาะเพิ่มเยอะมากนะครับผมและไฮด้าก็จะตีเรานะครับอันนี้ถือว่าเกาะน้อยนะสังเกตดีๆนะครับผมยังไม่ผ่านไปถึง turn ดีนะครับเกาะเราหายไปแล้วอันนี้แสดงว่าอีวานเรายัง ไม่สามารถ support เพื่อนได้ดีนะครับเราเพิ่มเกาะให้อีวานได้เลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะใส่ของหกดาวหรือว่าจะเป็นห้าดาวก็ได้นั่นเองนะครับแล้วต่อไปก็ตีนะครับแล้วเราก็ยิงท่าของปาสคาลโบรเข้าไปนะครับสังเกตดีๆว่าตอนนี้ก็เลือดไฮด้าลดลงไปเยอะแล้วนะครับต่อไปเนี่ยเราจะไป heal ของลูซี่บุ้มเห็นไหมลูซี่เราก็ยัง heal เบาอยู่นะครับผมจริงๆแล้วทีมเราสามารถไปได้อีกไกลเลยเพราะว่าเรายังอัพได้อีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับถ้าฮีโร่ของเราทั้งทีมเนี่ยยังไม่ได้เจาะสี่รูถ้าเจาะสี่รูแล้วยังไม่ผ่านอันเนี้ยอันนี้เริ่มหนักแล้วและเริ่มเหนื่อยแล้วนั่นเองนะครับผมเนี่ยประมาณนี้ โบขึ้นมานะครับเห็นไหมเราก็ low อยู่เหมือนกันนะแล้วต่อไปเราจะเพิ่มเกาะนะครับผมของน้อง อสุราเนี่ยเกาะเรานิดเดียวเองนะครับแต่จริงๆเราสามารถทำให้ดีกว่านี้ได้นั่นเองครับผมต่อไปทีสุดท้ายนะครับเราจะ รี skill cooldown บนของปาสคาลนั่นเองครับผมแล้วต่อไปแล้วก็ยิงก็ปิด job นะครับแต่เอาตรงๆนะผมว่า damage ผมยังปริมๆอยู่นะ ผมว่ามันยังไม่ได้แบบแรงขนาดนั้น จริงๆเราต้องสามตาจบแต่แต่สังเกตดูดีเลือดมันก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่นั่นเองนะครับสำหรับชั้นเก้า ปาสคาลนักล่าเหล็กไหลนั่นเองครับยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับยังไงวันนี้ผมไปแล้วเพื่อนๆกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมเล่นได้แต่พอดีด้วยนะครับอย่าลืมดูแลคนข้างๆด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆแล้ว เจอกันครับ